สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาคาดการณ์การอัปเดต blox Fruit หรือว่า map blox Fruit Roblox map blox Fruit เองทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันหรือฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ก็อย่าลืมกดตะกร้ากดสั่งซื้อเมาส์ หรือว่าคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ที่ตะกร้า YouTube มีไว้ เดี๋ยวไปชมกันเลย
A few moments later.
เดี๋ยวจะพามาดูนี่นะ blox Fruit ก่อนมันจะอัปเดตนะ มาดูกัน มันก็จะมีบอกว่าโน่นนี่นั่นนะนี่ ผลคิดนี้นี่ ช่วง จะมาดูนะ ช่วง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะ พฤศจิกายนทุย พฤศจิกายนนะ ถ้าพูดผิดพูดถูกแล้วต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะนี่ดู เพื่อเฉลิมฉลองตัวอย่างพิเศษ ทักษะที่น่าทึ่งนี่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นผลคิสเนะหรือว่า นี่ผลคิสเนะแหละ เออ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อปีที่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็น อะไรนั่นโรบานี่เป็นผลคิสเนะนะ ที่อัปเดตเข้ามาดู อันนี้ก็ หก ธันวานะ มันก็จะอัปเดตช่วงท้ายปีนะ นี่มาดูกันนี่ เริ่มเข้าปีเนี่ย สองพันยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสาม อันนี้ก็ นี่ มีนา สิบเจ็ด มีนาคมนะ น่าจะประมาณนี้ เริ่มแล้ว เริ่มเห็นผลมังกรแล้วนะเนี่ย เริ่มแล้ว นี่ สิบแปด ที่สิบแปด ก็จะเป็นผลนี่ ก็แสดงออกมา แล้วก็มันจะมีอะไรนี่ อัปเดต รีเวิร์ก ผลมังกร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะ ก็ยังไม่อัปเดตสักทีนะ ไม่รู้วันไหน เมื่อ สามสิบ ท้ายเดือนนะ แล้วก็มีรูปภาพเมษายนนี่ สิบสี่ เมษายน ก็จะเป็นภาพนี้ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าช่วงไหนที่ blox Fruit มันจะอัปเดตนะ อันนี้ก็จะเป็นผลนะ ผลถูกทุยผลที่ถูก rework นะ ผลผี นี่ ช่วงท้ายปีนะมาอัปเดตผลมังกร สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเข้า สองพันยี่สิบห้า แล้ว อันนี้ก็จะเป็น สองพันยี่สิบสี่ นะ ที่ตอนอัพคลิปอยู่ตอนนี้นะ นี่ เดี๋ยวมาลองดูกันนี่ ก็จะเป็นท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นะ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกหก นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสกิลดาบปรับเปลี่ยนใหม่นะ อัปเดตน่าจะเป็น เดือนตุลาคม วันที่ สิบห้า รีเวิร์กวันที่ สิบห้า แล้วก็จะเป็นเกาะใหม่นะ มาในเดือนนี้นี่ ที่ตุ้ย เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก อันนี้ก็จะเป็น เจ็ด ตุลาคมเหมือนเดิม อันนี้เป็นสมอ อัปเดตสมอเข้ามาใหม่ นี่ อันนี้ก็เลนโกคุ ปรับ skill ดาบเปลี่ยนหมดทุกอย่าง แล้วก็ผลช้าง ส่วนมากมันจะอัปเดตเดือนตุลาคมหรือว่าธันวานะ เดี๋ยวมาดูกันว่า blox Fruit จะอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะ ล่าสุดเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะ นี่ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา ยังไม่อัปเดตนะฮะ นี่แปดกันยา ใช่เปล่า วันที่แปด เอาวันที่แปดนี่แหละ นี่ วันที่แปดนี่ก็วันที่สี่ อันนี้ก็วันที่ห้า โอ้ย มีเสียงรบกวน อันนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต่อไป ก็จะเป็นวันที่ห้า สิงหานะ วันที่ยี่สิบ สามสิบ สิงหา น่าจะเป็นเดือนตุลานี่แหละ ไม่ก็อันนั้นมันจะเป็นช่วงฮาโลวีนนะ ท้ายเดือนนี้ ถ้า blox Fruit จะอัปเดตนะทุกคน ผมว่างั้นนะ เออ เดี๋ยวมาดู ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู Zip in the มีการเคลื่อนไหวไหม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยนะ นี่ ไม่มีเลยนี่ ไม่มีเลย มีแต่ไม่ใช่ blox Fruit นะ ไม่ใช่ map blox Fruit นะ อัปเดตอะไรเนี่ย คืออะไร โอ้ย เสียงวันพีซเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาน่าจะติดแบบอะไรเนี่ย วันพีซ โอ้โห ไม่อัปเดตสักที ของนาวิกอะไรเนี่ย วันพีซ น่าจะติดการ์ตูนมั้ง ไม่อัปเดตสักที ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะอัปเดตนะ โอ้โห ก็น่าจะท้ายเดือนนี้มั้ง ผมว่า สามสิบ นะ ตรงกับวันฮาโลวีนหรือว่าวันคริสต์มาส ช่วงหลังเนี่ยวันคริสต์มาสมันไม่อัปเดตเข้ามานะ ไม่รู้ว่าจะอัปเดตอีกไหม ถ้าอัปเดตก็น่าจะตรงกับวันที่ที่เท่าไหร่วะ คริสต์มาส เดือนเดือนสิบสอง เดือนธันวานะ ไม่เดือนธันวาก็เดือนตุลาเดือนนี้แหละจะเป็นการอัปเดตนะทุกคน ก็จะประมาณคร่าวๆนี้นะนี่ อันนี้จะเป็นวันที่ สามสิบ สิงหาคม นาคม อะไรเนี่ย ถ้าจากแบบทุกคนก็อย่าลืมเมนต์ว่าอัปเดตอะไร อันนี้ก็จะเป็นจะมาแบบคาดการณ์การอัปเดตของ blox Fruit นะ ก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตไหนอัปเดตแต่ก็ดีเร็วๆหน่อยดิ มาดู ปึ๊บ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  อื้อหือ มัวแต่หลบหลบ อันนี้ก็จะเป็นทุกคนก็น่าจะรู้นะรีวิวไปโคตรเยอะเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นปีกมังกรด้วยการหลบการตีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหมดนะ ประมาณนี้นะคร่าวๆให้ทุกคนนี่ผลมังกรไม่รู้ว่าจะอัปเดตวันไหนมึงอัปเดตเร็วหน่อยดิ โอเคคลิปก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนคิดว่าวันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตาม